เต้สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดู vlog หนึ่งวันของเรานะคะว่าเราจะไปไหนบ้าง ซึ่งภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะไปทำฟันครับ นี่เลยเดินออกมาจากหอตืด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 เพื่อจะไปขึ้นรถสองแถวครับ นี่เลยรถสองแถวใช้เวลาอยู่ประมาณ10 นาทีรถสองแถวก็มาครับเป็นรถสองแถวที่ไปถึงที่ทำฟันเราเลย แต่มันยาวไปถึงบ้านเราได้ รถโคตรเยอะเลยวันนี้ แดดก็ร้อนด้วยกว่าจะถึง เดินเอาด้วยนะ เพราะว่าเรา เป็นคนชอบเดินด้วยมั้งชอบทำอะไรด้วยตัวเอง แต่เดินไปทำฟันก็คงไม่ไหว <laughs> และแล้วรถสองแถวก็เอาเราลง เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่คุ้ม เพราะมันมีผมคนเดียวที่นั่งอยู่บนรถ ไม่เป็นไรรอได้10 นาทีผ่านไปรถสองแถวคันใหม่ก็มาเป็นสายที่ไปถึงที่ทำฟันครับ ร้อนๆ แต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่4 คนน่าจะไม่เอาผมลงแล้วแหละ <laughs> ถึงที่ทำฟันแล้วแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าก่อน มาคนแรกเลย เพราะว่านัด10:30ครับ
สวัสดีครับ พอดีรถมันติด
วันนี้อุดซี่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ ที่ไหนดี
จากนั้นก็มาเลือกสีฟันนะครับสียางจัดฟัน คิดแล้วคิดอีกว่าจะเอาสีไหนแต่ว่าคิดไว้เป็นสีน้ำเงิน แต่มันก็มีสีที่สวยคือสีเขียวกับสีม่วงแต่ว่าก็คิดแล้วคิดอีกแต่ว่าเรามี สีในดวงใจแล้วก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็มาเขียนชื่อเขียนเลขยางเขียนสียางลงไปว่ามีอะไรหลุดหรือเปล่าก็ให้พี่เขาครับ และสีที่เราเลือกนั่นก็คือแทนแทนอ๋อหมวกบัง
นี่ครับ
นี่เลยสีที่54ครับสีน้ำเงิน ก็ เรากลับมาขอนแก่นอีกรอบนึงครับเพราะว่าไม่รู้จะไปไหน ก็เลยมาเดินเล่น รถสายที่เราขี่มาเป็นสายของมาที่เนี่ยครับอันนี้คือบขส.เก่า สะพานนี้เป็นแต่ความทรงจำเพราะเมื่อก่อนก่อนไปเรียนผมก็ต้องมาที่สถานีบขส.นี้เพื่อจะต่อรถไปเรียนแต่ตอนนี้เขายกเลิกแล้ว ก็มาข้ามได้ นี่เดินลงบันไดเพื่อที่จะไปมข.เราจะไปอุทยานการเกษตรกันนะครับ เพราะว่าต้องไปซื้อต้นไม้ซื้อของหลายๆอย่างกลับไปที่บ้านด้วย ต้องเดินดีๆหน่อยเพราะว่าเคยลื่นล้มตรงนี้แล้วแต่ตอนนั้นคนไม่เห็น มาถึงอุทยานเกษตรแล้วครับเป็นที่จัดงานเกษตรแต่ว่า ปีนี้เขาไม่ได้จัดมาหลายปีแล้ว นี่เลยมีต้นไม้มีดอกไม้มีแคคตัสกระบองเพชรเยอะเลยต้นที่เห็นต้นละ25 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็ได้มา2ต้นก็คือต้นนี้ และอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างหลังนู่นไม่ได้ถ่ายไว้ พอได้ของแล้วก็เดินเล่นอีกนิดหน่อยนี่มาดูต้นไม้ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าผมน่าจะปลูกอะไรแล้วก็ตาย รักษาไว้ไม่ค่อยได้เลยนี่อันนี้ก็สวย แดดก็ร้อนซึ่งปกติผมเป็นไมเกรนแต่ครั้งนี้ไม่เป็น <laughs> คงเพราะกินน้ำเยอะไปหน่อย นี่มีที่ขายปลา ขายพวกเม่นแคะกระต่าย พวกหนู พวกหมาพวกแมวก็มีนะครับ แต่ว่าเข้าไปดูไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขากันโควิดนะเนาะ นี่แล้วก็มีคนที่ไม่ใส่แมสด้วย เราก็เลยต้องระมัดระวังรีบเดินหนีหน่อย นี่เป็นที่ขายปลาครับ ซึ่งเราเลี้ยงเขาไม่รอดอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อมา นี่ก็ขากลับครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นหอกลางนะครับ เขาจัดงาน ไม่แน่ใจว่างานอะไร แต่ว่าเห็นมีป้ายเป็นงานหนังสือ แต่เราไม่ได้แวะ งานใหญ่เลย คนก็เยอะ แต่ว่าก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเข้าไปอยู่ดี กลัวว่าจะมีโควิด หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นเราที่เอาไปแพร่เขา เราก็เลยเซฟตัวเองดีที่สุด โดยการไม่ลงไปนะคะ แล้วก็ไปซื้อของต่ออีกที่หนึ่งครับ นี่เลยมาซื้อของก็เป็น เขาเรียกว่าดางเนาะ ภาษาบ้านเราเป็นดางไว้ล้อมไก่ แล้วก็หลอดไฟเอาไว้ให้ความอุ่นไก่ครับ เพราะว่าไก่กำลังตัวน้อยๆ ไปกับน้องแล้วก็พี่ นี่เราเดิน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 เพื่อที่จะเอาของขึ้นรถ เข็นเองด้วย ซึ่ง <laughs> เขินๆอยู่เหมือนกันถ่ายตูด นี่ถึงบ้านแล้ว แม่พาไปซื้อขนม ที่ตลาดนัด นี่ แล้วก็คงจะจบ vlog ในแค่นี้นะคะ เราไม่ได้ถ่ายไว้ ที่จริงเราไปเซ็นทรัลด้วยแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ